สวัสดี เออว่างี้จริงๆบอกแล้วงานโรงงานยังจะตกตกงานในอนาคตหุ่นยนต์จะมาแทนคน เอ ไอ คนตกยุคเยอะ ว่าตามจริง ค่าแรง ค่าแรงต่ำกว่าปริญญามันถูกไง ยังมีงานทำอยู่เรื่อยๆแต่ค่าแรงสูงมากคนก็สู้ไม่ไหว เพราะอะไรเว้นแต่คนที่มีความรู้จริงๆนะ อย่างหมออย่างเงี้ยเขาก็ต้องสู้ หนึ่ง สวดมนต์เด็ก สอง สาม ยังไงก็ต้องผ่า
มันเล็กหรือโตขึ้นแล้วตอนนี้
มัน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 พัฒนาไปในทางที่หยุดนิ่งมันยังไม่ไม่เล็กหรือโตแต่มันพัฒนามันหยุดนิ่งอ่ะ
อ๋อ